เฮ้ยพวกเรา วันนี้อ่ะมีเทรนด์ร้านอาหารสุดแปลกมาโผล่แถวๆบ้านเราแล้วอ่ะ ร้านอาหารสุดแปลกเนี่ยมันมาโผล่แถวๆบ้านเราแล้ว เราไปกันเลยดีไหม โอเค ไปก็ได้อ่ะไปไปไป ไปไปกันเลย เดี๋ยวมองก่อนนะ มันจะใหญ่ไหมว้าวโคตรจะใหญ่เลย ว้าว อ่ะไปกันเลยพวกเรา ไปกัน ไปกัน พวกนายทำไมที่นี่มันแปลกจัง มันกว้างแปลกๆนะเนี่ย ไม่เป็นไรแต่พวกเราไป enjoy กัน เถอะ โอ้ สวัสดีครับ ลูกค้ารับอะไรดีเหรอครับ มีเมนูอะไรบ้างครับ อ๋อ อย่างแรกก็จะเป็นพวกเบอร์เกอร์นะครับ ก็จะเป็นเบอร์เกอร์เนื้อยุง เบอร์เกอร์เนื้อม้า เบอร์เกอร์เนื้อคน ฮะ เบอร์เกอร์เนื้อคน ก็ใช่ไงครับ แล้วก็ นะ จะมีพวกซอสด้วยนะครับ จะเป็น ซอสไข่เน่า ซอสไวน์แดง ซอสยาบ้า แล้วก็ ซอสยาบ้า โอ้ย ไอ้ชัยนี่ มันขายผิดปกติแล้วล่ะ มันแปลกแล้ว ก็มันร้านอาหารแปลกนี่นะ ก็ซอสหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นพวกพิซซ่าก็เหมือนจะเป็นพิซซ่าเนื้ออะไรต่างๆนะครับผม เราจะกินดีไหมเนี่ย เบอร์เกอร์เนื้อยุงประมาณ100ชิ้น เบอร์เกอร์เนื้อ ควายประมาณ50ชิ้น แล้วก็พิซซ่าเนื้อคน ประมาณ50ถาด แล้วก็พร้อมโซดา แล้วก็เซตหนึ่งอย่าแบบใหญ่แล้วนะ แล้วก็ เอาเป็นทั้งหมดนี่เป็นซอสไข่เน่า แล้วก็ เอาน้ำเปล่าหลายถ้วยเลย แล้วก็เอาน้ำเปล่าแบบที่มัน ใส่ซอสไข่เน่าด้วย แล้วก็น้ำเปล่าแบบแลกเกลือ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ โอ้ ได้เลยครับคุณลูกค้า เฮ้ย นี่มัน Big Smoke ปะเนี่ย เอ้ย ใครพูดชื่อกูเนี่ย โอเค งั้นผมไปนั่งรอก่อนนะครับ ไปเถอะพวกเราที่นี่มันแปลกเกินไป หยุดนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ เราจะทำการสอบสวนและปิดร้านนี้เดี๋ยวนี้ เฮ้ย ทุกคนไปหยิบปืนมาเร็ว ถ้าหากทำการขัดขืนใดๆ ร้านนี้จะเต็มไปด้วยเลือด เฮ้ยฉันไม่กลัวแกหรอกนะ ไอ้ตำรวจ ไอ้ยายา เฮ้ย ทำไมมันได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนเสียงปืนเลยวะ ก็ไม่รู้สิ คุณตำรวจเขาเข้าไปในร้านแล้วอยู่ๆก็เกิดเสียงปืนขึ้นมา ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย มันต้องเกิดเรื่องไม่ดีแน่ๆเลย ฉันก็ว่างั้นแหละ โอเค ไปกันเลยพวกเรา